ค่ะสวัสดีค่ะคุณชยันอาทิตย์นี้เรามากลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะหนึ่งอาทิตย์เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่คุณชยันเอาส้มการ์ซิเนียสูตร Super Hi-Sol ไปทานคุณชยันทานวันละเท่าไหร่นะคะ
ก็ตามที่อาจารย์แนะนำเนี่ยก็คือวันละสองซอง
สองซองใช่ไหมคะ
ครับก็คือก็กินตอนเช้าก่อนมื้ออาหารเช้า
ค่ะ
ซองหนึ่งแล้วก็ก่อนมื้ออาหารเย็นซอง
ซองหนึ่งเนาะ
ถ้าก่อนหน้านี้เนี่ยปกติเวลากินนะฮะ
ค่ะ
ระหว่างจบระหว่างมื้อจากมื้อเช้ามามื้อเที่ยงเที่ยงมาเย็นอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
จะมีกินพวกขนมขบเคี้ยว
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
กรอบๆแกรบๆเนี่ยระหว่างทางมันลดตรงส่วนนั้นไปเรากินพวกขนม
โอ้
ขบเคี้ยวอาหารว่างอะไรนี้น้อยลงลดน้อยลงเพราะความอยากมันน้อยลงมันละลายละลายน้ำได้ดีด้วย
ลดน้อยลง ก็แสดงว่า ละลายน้ำได้ดีมากด้วยใช่ไหมคะ
คือคือแค่เทไปสักนาทีสองนาทีกว่าไปนิดนึงมันก็ละลายน้ำหมดแล้ว
โอ้ยยังมีรสชาติเป็นไงอร่อยนะของ
ก็เปรี้ยวๆนิดนึงอะไรเงี้ย
ชอบใช่ไหมเป็นผู้ชายชอบรสเปรี้ยว
ชอบนะกินได้ <laughs> ครับ
<laughs> เสร็จแล้วก็มื้อเย็นก็ทานเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะคะทานมาครบเจ็ดวันแล้วเนาะเที่ยวนี้นะคะตัวนี้มันช่วยเร่งการเผาผลาญเนื้อเยื่อไขมันให้เรา
ใช่ครับ อืม
นะคะแล้วก็ยับยั้งการสร้างไขมันใหม่นะคะ แล้วก็ขณะเดียวกันมันก็จะกระตุ้นไอ้กลูโคสที่เรากินเนี่ยไปเปลี่ยนเป็นตัวไกลโคเจนซึ่งเป็นรูปสะสมของน้ำตาลกลูโคสเก็บไว้ในกล้ามเนื้อในตับเรา มันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถใช้พลังงานได้ดีขึ้นด้วยเช่นถ้าเดี๋ยวคุณชยันฟิตมากๆลดน้ำหนักได้ที่แล้วไปออกกำลังกายจะรู้สึกว่าเอ๊ะมีพลังมากขึ้นมีกำลังมากขึ้นในการออกกำลังกายได้ด้วยเนาะแล้วมันก็จะกระตุ้นเอนไซม์ที่ช่วยในการเผาผลาญไขมันให้ทำงานได้ active มากขึ้นเร็วขึ้น เรามาดูตัวเลขกันคราวที่แล้วคุณชยันมีไขมันเนื้อเยื่อไขมันนี้นะคะอยู่ทั้งหมด ยี่สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักคุณชยันมีเนื้อเยื่อไขมันลดลงรู้สึกกางเกงหลวมขึ้นหรือยังตอนนี้
นิดหนึ่งครับ
นิดนึงแล้วนะคะเรามาดูกันเนาะผลวันนี้ วันนี้เราได้ ยี่สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักลดลงไปเท่าไหร่คะ
อืม
หนึ่งเปอร์เซ็นต์เจ็ดวัน
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
วันละสองซองเท่านั้นเนาะขณะเดียวกันถ้าคิดเป็นไขมันเป็นกิโลเนี่ยเดิมมีอยู่ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโล วันนี้ลดเหลือ ยี่สิบจุดสาม กิโลหายไป ศูนย์จุดแปดกิโลแปดขีดไขมันแปดขีดนึกภาพออกไหมคะถ้านึกไม่ออกให้นึกถึงตัวนี้เลยค่ะ
จุดแปด อืม
นี่คือ มันหมูล้วนๆแปดขีด นะคะก็ทราบว่าคุณชยันได้สามารถ สลายตัวนี้ไปได้
อืม
เพราะฉะนั้นคุณชยันไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมกางเกงมันถึงเริ่มหลวมขึ้นถ้าเราสลายไขมันไปได้รูปร่างเราก็จะเริ่มกระชับมากขึ้น
อืม
และที่สำคัญก็คืออาจารย์ รับรองได้เลยอนาคตข้างหน้าอีกเดือนหรือสองเดือนผลเลือดคุณชยันต้องดีขึ้นหมดโดยเฉพาะเรื่องไขมันในเลือดอะไรพวกนี้อันนี้คือผลจากการที่เราทานหนึ่งอาทิตย์เท่านั้น อีกสักหนึ่งเดือนสองเดือนภาวะน้ำหนักเกินจากเนื้อเยื่อไขมันคุณชยันก็จะลดลงได้แน่นอนสักหนึ่งเดือนสองเดือนคุณชยันจะสลายไขมันได้เท่าไหร่ไหม ประมาณสามโลสองอาจารย์จะยกไหวไหมเนี่ย
ไม่ทราบ สามโล โอ้โห
ช่วยกันยกหน่อยช่วยกันยกนี่นะคะ สามจุดสอง กิโล เนาะโอเค
รู้สึกดีเพราะว่า มันไม่ต้องไปเปลี่ยนพฤติกรรมในการกินมากอะไรเงี้ยเพราะว่าคือเราก็กินไม่ต้องไปอดอาหารอะไรเงี้ยก็กินอาหารตามปกติสามมื้ออะไร
ค่ะ ใช่